สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอแผงวงจรโคมไฟโซล่าไลท์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แผงวงจรโคมไฟตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่ผมจะนำเสนอวันนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นโคมไฟรุ่นเก่านะครับ ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้วหลายรอบนะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมาดูความแตกต่างของวงจรรุ่นใหม่กับรุ่นเก่านะครับ จะมีดังนี้นะครับ จุดแรกก็คือตัว 1R0 นะครับนี่ครับ อันนี้วงจรเก่าจะมีอยู่ 4 ตัว แต่วงจรใหม่นะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัว แต่วงจรใหม่จะมีตัว R ที่ใหญ่กว่านะครับ แต่มีจำนวนน้อยกว่านะครับ อันนี้จะเป็นตัวเล็กนะครับ เล็กกว่านิดนึง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราสามารถดัดแปลงด้วยการเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนให้มันใหญ่กว่านี้ได้ เพราะว่าผมจะมีชุดดัดแปลงให้เลือกอยู่แล้วนะครับ ว่าถ้าหากว่าต้องการให้มันทนกระแสได้มากขึ้นนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยน R ให้มันใหญ่ขึ้นได้นะครับ ตัวนี้วงจรเก่านะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวน R นะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการเพิ่มความสว่าง เราก็สามารถเพิ่มจำนวน R มาขนานกันได้นะครับ ด้วยการซ้อนทับกันนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าต้องการความสว่างสูงสุดเลยนะครับ ให้ช็อตข้าม 1R0 ได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการดัดแปลงให้มันเพิ่มความสว่างนะครับ ต่อมานะครับ จุดที่ 2 ที่ผมจะนำเสนอก็คือจุดชาร์จไฟนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเป็นไดโอด2ตัวนะครับ ซึ่งตัวใหม่นี้มันจะเป็นตัวไดโอดที่ทนกระแสได้ประมาณ 5 แอมป์2ตัวก็คือรวมกันก็คือ 10 แอมป์นะครับ ซึ่งตัวเก่ามันจะทนได้แค่ตัวละ 2 แอมป์ก็คือรวมกัน 4 แอมป์นะครับ มันจะทนได้น้อยกว่าตัวใหม่นะครับ ตัวเก่า แต่ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับด้วยการเปลี่ยนไดโอดให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ ให้มันทนกระแสได้มากขึ้น แล้วก็ขนานกันหลายตัวนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องดัดแปลงก็ได้นะครับ ตัวใหม่นี้เพราะว่ามันใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตัวไดโอดชาร์จ ต่อมาก็คือตัวเซนเซอร์รีโมทนะครับ ตัวนี้จะเป็นขายาวนะครับ ตัวใหม่ ซึ่งสามารถงอขาให้ไปรับแสงจากจุดโปร่งแสงได้ง่ายกว่านะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นขาแบบสั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็น MOSFET นะครับ MOSFET ในการขับหลอด ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามันจะทนได้ประมาณ 4 แอมป์นะครับ ตามคู่มือที่ผมเปิดดู ส่วนตัวเก่ามันจะเป็น MOSFET ตัวเล็ก แต่ว่ามีอยู่ 3 ตัวเรียงกันนะครับ ซึ่งมันจะทนได้ตัวละ 2 แอมป์รวมกันเป็น 6 แอมป์นะครับ แต่เราสามารถเปลี่ยนให้มันรับกระแสได้มากขึ้นด้วยการเปลี่ยนตัว MOSFET ที่ทนกระแสได้มากกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งผมจะมีชุดดัดแปลงให้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ อันนี้คือเดิมๆมันทนได้แค่ 6 แอมป์นะครับ ส่วนตัวนี้ทนได้ 4 แอมป์เพราะว่ามันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าว่าต้องการให้มันทนกระแสได้มากขึ้น แล้วก็สามารถดัดแปลงด้วยการเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้ได้นะครับ นี่ครับมันเป็น N channel นะครับตัวนี้ ต่อมาสวิตช์เปิดปิดนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้กดทีนึงเปิดกดทีนึงปิดนะครับ จุดต่อมาจะเป็นจุดที่เป็น mark บอกจุดตำแหน่งที่ต้องต่อสายไฟนะครับ อันนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ จะมี S บวกนะครับ S ลบก็คือต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ B ลบต่อกับแบตเตอรี่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ B บวกนะครับ อยู่ตัวนี้นะครับ จะเป็น จะไปต่อกับขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ วงจรใหม่นี่ครับ จะไม่มี mark บอก เพราะว่า mark มันจะอยู่ด้านบนอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนรีโมทนะครับ มันจะมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดโคมไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนี่ครับ ถ้ากดเปิดนะครับ มันจะติดแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปิดมันจะดับแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่า ผมคว่ำแผงโซล่าเซลล์นะครับ แบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าแผงโซล่าเซลล์มันไม่มีแสงไปกระทบมันนะครับ มันก็จะทำให้หลอดไฟติดแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือหลอดไฟติดนะครับ แล้วก็ ตัวรีโมทนะครับ ถ้าต้องการปิดนะครับเราก็กดปิดได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนแล้วก็สามารถกดปิดได้นะครับ ถ้าต้องการปิดนะครับ อันนี้ ถ้าต้องการเปิดใหม่ก็กด on นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อมาปุ่มที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะครับ จะเป็นปุ่ม สว่างเต็มที่นะครับ อันนี้คือสว่างเต็มที่แล้วนะครับ ส่วนปุ่มด้านล่างจุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นสว่าง 50% นะครับ ส่วนปุ่มบวกจะเป็นการเพิ่มความสว่างด้วยตัวเราเองนะครับ ปุ่มลบจะเป็นการลดสว่าง การลดความสว่างด้วยตัวเราเองนะครับ ตัวนี้ ส่วนปุ่มออโต้นะครับ มันจะเป็นการสว่างแบบ ลดหลั่นลงไปนะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ อย่างเช่นผมกำหนดให้มันเป็นสว่าง สว่างเต็มที่นะครับ แบบนี้นะครับเรากดปุ่มออโต้ปุ๊บนะครับ มันจะสว่างแบบนี้เป็นเวลา 0.5 หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นมันก็จะสว่างลดหลั่นลงไปตามระยะเวลาที่อธิบายในคู่มือนะครับ จนไปถึงเช้าเลยนะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มออโต้นะครับ ส่วนปุ่ม 3 ชั่วโมงนะครับ มันจะสว่างคงที่เป็นเวลา 3 ชั่วโมง หลังจากนั้นมันจะดับนะครับ ปุ่ม 5 ชั่วโมงนะครับ อันนี้นะครับ สว่างคงที่ 5 ชั่วโมง แล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะดับนะครับ ปุ่ม 8 ชั่วโมง มันก็สว่างคงที่ 8 ชั่วโมง หลังจากนั้นมันก็จะดับนะครับคำว่าสว่างคงที่เราสามารถกำหนดได้นะครับ ว่าจะให้มันสว่าง มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าต้องการให้สว่างแค่ 50% นะครับ กดปุ่ม 8 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะสว่าง 50% แบบนี้นะครับ ถือว่า 100% ของการเปิด 5 ชั่วโมงนะครับ มันก็จะสว่างแบบนี้ไปตลอด 5 ชั่วโมง แล้วก็หลังจากนั้นก็จะดับนะครับ อันนี้คือเป็นการประหยัดแบตนะครับ เพราะว่าถ้าเราให้สว่างแบบเต็มที่แบบนี้ บางทีแบตมันจะอยู่ไม่ถึงเช้านะครับ หรือว่าไม่ถึง 8 ชั่วโมงนะครับ จำเป็นต้องกดให้มันเหลือแบบนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งแบบนี้ เพื่อที่จะให้มันประหยัดแบตแล้วก็อยู่ได้นานถึง 8 ชั่วโมงนะครับ แบบนี้ อันนี้คือวิธีการใช้งานของรีโมทนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าหากว่าผมหงายแผงโซล่าเซลล์ขึ้นมาแบบนี้นะครับ หลอดไฟก็จะดับทันทีนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นกลางวันนะครับ แล้วก็มันจะมีสถานะชาร์จกับพริบแบบนี้นะครับ นี่ครับแบบนี้ นี่ครับกระพริบแบบนี้คือมันกำลังชาร์จอยู่นะครับ ส่วนวิธีการต่อใช้งานนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ในการต่อใช้งาน ต่อตาม mark นี้เลยนะครับ mark จะมีบอกอยู่ด้านบนแผงวงจรนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ วันนี้ก็จะมีอธิบายประมาณนี้นะครับ หลักๆก็คือจะอธิบายว่าวงจรใหม่มันทำงานยังไงนะครับ ถ้าว่าท่านผู้ชมชอบก็ขอฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ส่วนผมวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ